สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Money กระเป๋าตังค์กระเป๋าตุงนะคะพบกันทุกวันศุกร์แบบนี้กับ Fern Siratthaya อิศรภักดีและทีมงานค่ะคุณผู้ชมคะเราก็ถือว่าดำเนินการมาเกือบจะครบ1ปีเต็มแล้วนะคะสำหรับ Smart Money กระเป๋าตังค์กระเป๋าตุงนะคะตอนนี้ก็เข้าสู่ตอนที่50แล้วด้วยค่ะมีการลงทุนหลากหลายประเภทในสินทรัพย์ทางการเงินที่หลายคนให้ความสนใจนะคะแต่ว่าประเด็นหนึ่งที่หลายคนให้น้ำหนักก็คือนอกเหนือจากสินทรัพย์ทางการเงินหุ้นกองทุนรวมทองคำหรือว่าอสังหาริมทรัพย์แล้วนะคะยังคงมีสินทรัพย์อะไรอีกบ้างที่เราสามารถลงทุนได้ซึ่งนั่นก็คือสินทรัพย์ทางเลือกนั่นเองนะคะอย่างรูปภาพเองนะคะหรือแม้แต่สินทรัพย์ประเภทอื่นๆเช่นรถยนต์นะคะนาฬิกาหรือแม้แต่เครื่องพระนะคะวันนี้เองเราจึงชวนคุณกฤษจันทโนทกมาคุยกันนะคะว่าสินทรัพย์ทางเลือกที่น่าลงทุนมีอะไรบ้างหลักการลงทุนเป็นอย่างไรความเสี่ยงผลตอบแทนเป็นในรูปแบบไหนเดี๋ยวเราติดตามกันได้ในช่วงหน้าค่ะส่วนช่วงแรกค่ะพาคุณผู้ชมมาดูกันก่อนนะคะกับทางด้านของตราสารหนี้ Update ค่ะวันนี้มาพูดคุยพร้อมกันกับคุณสุชาติ ธนฐิติพันธ์หัวหน้าฝ่ายวิจัยและพัฒนาสมาคมตลาดตราสารหนี้ไทยค่ะ
สนับสนุนโดย สมาคมตลาดตราสารหนี้ไทย
สวัสดีค่ะคุณสุชาติค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ต้องยอมรับนะคะว่าเราเห็นตัวเลขในรอบ1เดือนที่ผ่านมานะคะมีนักลงทุนต่างชาติเข้ามาซื้อสุทธิถึง 110,000 ล้านบาททีเดียวนะคะเม็ดเงินจำนวนมากแบบนี้นะคะทำไมถึงเป็นเช่นนั้นแล้วก็จะส่งผลอะไรต่อตลาดตราสารหนี้บ้างหรือเปล่าอะคะ
ครับก็อาการไหลเข้าของเงินต่างชาติในช่วง1 เดือนที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
แล้วเนี่ยก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับหลายๆประเทศในแถบภูมิภาคนี้นะครับแล้วก็เราจะสังเกตได้จากตัวค่าเงินของหลายๆประเทศที่แข็งค่าขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเราพิจารณาในตัวรายละเอียดของ
อือฮึ
110,000 ล้านบาทที่ไหลเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะพบว่าประมาณครึ่งหนึ่งหรือประมาณ 56,000 ล้านบาทเนี่ยเป็นการเข้ามาในตราสารหนี้ระยะสั้นนะครับ
ค่ะ
และอีกครึ่งหนึ่งหรือประมาณ 51,000 ล้านเนี่ยเข้ามาในตราสารหนี้ระยะยาวซึ่งตรงนี้ก็ช่วยสะท้อนให้เห็นถึงมุมมองของต่างชาติต่อการลงทุนในประเทศไทยในเชิงที่เป็นบวกมากขึ้นนะครับแต่สำหรับสาเหตุที่ทำให้เงินไหลเข้ามาค่อนข้างเยอะเนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นไปตามทิศทางของกระแสเงินทุนในตลาดโลกที่ไหลเข้ามาในภูมิภาคเอเชียเยอะขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนสาเหตุหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าสถานการณ์ความวุ่นวายทางการเมืองในบ้านเราเนี่ยที่คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วก็เป็นปัจจัยบวกที่ดึงให้เงินต่างชาติเนี่ยไหลเข้ามาค่อนข้างเยอะ
อือฮึ
แล้วก็ นับได้ว่าเป็นการเข้าต่อเดือนที่สูงที่สุดตั้งแต่เรามีตลาดตราสารหนี้ขึ้นมาเลยก็ว่าได้นะฮะ
อืมที่
เข้ามาก็
ค่ะ
มีผลทำให้ราคาของตราสารหนี้เนี่ยปรับตัวสูงขึ้นมาพอสมควรครับ
โอ้ และลักษณะการไหลเข้ามาซื้อสุทธิของต่างชาติที่เราเห็นแบบนี้นะคะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเขาเข้ามาซื้อในตราสารประเภทไหน แล้วก็ความกังวลที่ว่าพอหมด QE จะมีการไหลออกของเงินทุนรวมถึงการขึ้นดอกเบี้ยในครึ่งหลังของปีหน้าด้วยเนี่ยถ้ามีการไหลออกของเงินทุนต่างชาติจริงจะกระทบต่อภาพรวมของตลาดตราสารหนี้หรือเปล่าคะ
ครับก็จริงๆโดยปกติแล้วนะครับต่างชาติเนี่ยจะเข้ามาลงทุนในตราสารหนี้ที่มีลักษณะสำคัญอยู่2อย่างนะฮะหนึ่งเนี่ยคือต้องเป็นพันธบัตรที่เป็นรุ่นอ้างอิงของกระทรวงการคลังนะฮะแล้วก็อีกเรื่องนึงคือต้องเป็นพันธบัตรที่มีการเปิดให้มีการประมูลในช่วงเวลานั้นๆดังนั้นเนี่ยลักษณะ2อย่างเนี่ยอาจจะสรุปได้สั้นๆว่าต่างชาติจะลงทุนในตราสารหนี้ที่มีสภาพคล่องสูงเป็นหลักนะฮะซึ่งไอ้สภาพคล่องที่สูงเนี่ยก็จะหมายความว่าเวลาที่เขาอยากจะขายก็จะต้องขายได้ในเวลาที่ค่อนข้างเร็วนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยต่างชาติถือครองตราสารหนี้ของบ้านเราอยู่ทั้งหมดประมาณ 780,000 ล้านบาทโดยที่ประมาณ
อืม
200,000 ล้านเนี่ยเป็นการถือในตราสารหนี้ระยะสั้นๆอายุน้อยกว่า1ปีแล้วก็อีกประมาณ
ค่ะ
580,000 เนี่ยเป็นการถือในตราสารหนี้ระยะยาวที่อายุคงเหลือมากกว่า1ปีนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นตราสารที่มีสภาพคล่องสูงทั้งหมดเลย ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามองในเรื่องความน่ากังวลว่าจะมีเงินไหลเข้ามาเยอะและอยู่ดีๆเงินจะกลับข้างคือไหลออกไปเนี่ยจะมีผลกระทบอะไรกับตลาดไหมเราก็ยังคิดว่าความกังวลในเรื่องนี้น่าจะมีอยู่ไม่มากนะฮะเพราะว่าถ้าเรามองย้อนกลับไปในช่วง
อืม
1-2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยการถือครองตราสารหนี้ระยะยาวของต่างชาติเนี่ยค่อนข้างจะอยู่ในระดับที่คงที่นะฮะและดูเหมือนว่าจะเป็นการลงทุนในช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะยาวด้วย
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเรามองมาที่การถือครองตราสารหนี้ระยะสั้นๆเนี่ยที่ปัจจุบันมีอยู่ประมาณ 200,000 ล้านเนี่ยอาจจะมีความน่ากังวลอยู่บ้างแต่ว่าก็ไม่ได้สูงมากนักนะฮะเพราะอย่างที่เราเรียนไปแล้วในตอนแรกนะตราสารส่วนใหญ่เนี่ยมีสภาพคล่องสูงโดยเฉพาะตัวตราสารหนี้ระยะสั้น
อืม ค่ะ
มีนักลงทุนกลุ่มอื่นๆในตลาดเนี่ยอย่างเช่นกองทุนรวมหรือว่ากองทุนประเภท Money Market Fund
อืม
มีความต้องการซื้อตราสารหนี้ประเภทนี้อยู่ตลอดเวลานะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าจะมีการไหลออกไปบ้างก็ตามเนี่ยก็ไม่น่าจะส่งผลต่อภาพรวมตลาดตราสารหนี้ไทยมากสักเท่าไหร่ครับ
การประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินของแบงก์ชาติหรือกนง.ในกลางสัปดาห์ที่ผ่านมามีมติคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้นะคะอันนี้เองจะส่งผลในยะอะไรกับตลาดตราสารหนี้หรือเปล่าแล้วก็อยากฝากคำแนะนำให้กับนักลงทุนยังไงบ้างคะ
ครับก็สำหรับการประชุมนะฮะก็ผลออกมาก็เป็นไปตามที่ตลาดได้คาดการเอาไว้ว่าไม่มีการปรับตัวดอกเบี้ยนโยบายแต่อย่างใดนะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เลยไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับตลาดตราสารหนี้นะฮะแล้วก็ในมุมมองของเรารวมไปถึงมุมมองของผู้ร่วมตลาดส่วนใหญ่นะตอนนี้เนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมก็คือดอกเบี้ยตรงนี้น่าจะอยู่ในระดับปัจจุบันไปอีกสักช่วงระยะเวลาหนึ่งเพื่อให้เศรษฐกิจของเราเนี่ยฟื้นตัวได้ดีมากขึ้นกว่านี้ก่อน
ค่ะ อืม
ดังนั้นเนี่ยด้วยทิศทางดอกเบี้ยที่น่าจะอยู่ในระดับที่ต่ำต่อเนื่องไปอีกสักระยะหนึ่งเนี่ยการเอาเงินไปฝากไว้เฉยๆกับธนาคารพาณิชย์ก็ไม่น่าจะใช่ทางเลือกที่น่าสนใจในตอนนี้นะครับเพราะว่าดอกเบี้ยน่าจะได้ค่อนข้างน้อย
อืม
ขณะที่ถ้าจะเอาไปลงทุนในตลาดหุ้นอย่างเดียวเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีมากนะเพราะว่ามีความเสี่ยงค่อนข้างเยอะดังนั้นเนี่ยตราสารหนี้น่าจะเป็นทางเลือกที่น่าสนใจในปัจจุบันโดยอาจจะเริ่มต้นจากการซื้อกองทุนรวมตราสารหนี้ก็ได้นะฮะที่ซื้อขายได้ที่ธนาคารพาณิชย์ทุกๆสาขาเลย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
แล้วก็สำหรับท่านที่สนใจลงทุนในหุ้นกู้เอกชนเนี่ยในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ก็จะมีบริษัทเอกชนหลายแห่งที่ออกหุ้นกู้นะฮะค่อนข้างเยอะแล้วก็หลายๆตัวเนี่ยให้ดอกเบี้ยค่อนข้างสูงคือประมาณ 4.5 ถึง 5% นะฮะ
อืม
ก็ถ้าสนใจเนี่ยลองเข้าไปติดตามข่าวสารได้ในหน้าเว็บไซต์ของสมาคมตลาดตราสารหนี้นะฮะแล้วก็อาจจะใช้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับการลงทุนในช่วงนี้ก็ได้เช่นกันครับ
ขอบคุณมากนะคะคุณสุชาติคะ
ผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณสุชาติ ธนฐิติพันธ์นะคะจากสมาคมตลาดตราสารหนี้ไทยตอนนี้มีเงินต่างชาติที่อยู่ในตลาดตราสารหนี้สูงถึง 780,000 ล้านบาททีเดียวนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นเงินลงทุนในตราสารระยะยาวที่มีสภาพคล่องสูงดังนั้นความกังวลถ้าจะมีการถอนออกไปก็ถือว่ามีไม่มากนักนะคะส่วนแง่มุมการลงทุนยังคงลงทุนได้ต่อเนื่องกับหุ้นกู้ที่จะมีออกล็อตใหม่ด้วยในเดือนสิงหาคมนี้ดอกเบี้ยประมาณ 4-5% ใครสนใจลองสอบถามข้อมูลกับสมาคมตลาดตราสารหนี้ไทยได้ค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน
ช่วงหน้านะคะจะพาไปคุยกับคุณกฤษจันทโนทกเรื่องของการลงทุนในสินทรัพย์ทางเลือกสักครู่ค่ะ